เรามาดูนะคะว่า วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ เห็ดเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เห็ดเข็มเห็ดออรินจิอะไรเงี้ยค่ะ นี่ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ เราชอบเราก็ใส่นะคะ มันฝรั่งใส่เยอะหน่อยเราชอบ ตามชอบนะคะ แล้วก็มีแครอท มีขิงนะคะ มีพริกแดง มีหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีพริกสดที่ขาดไม่ได้ก็คือวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้านะคะ สาม เอาซอสทั้งหมดนะคะ เอามารวมกัน ตั้งไฟแล้วนะคะ เอาไก่ลง ซอสทุกอย่างนะคะ รวมกันแล้วเราก็เอามาใส่ที่ตัวไก่เลยนะคะ เอามาใส่ที่หม้อเลย ไม่มีคนจับก็ แล้วเราก็ใส่มันฝรั่งนะคะ ใส่แครอทอันที่สุกยากๆนะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็พริกเนาะ ใส่ลงไปเลย พริกขิง มันฝรั่งนะคะ ใส่พริกไทย นิดหน่อยนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันฝรั่งจะสุก ใส่หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ ก็ต้มไป อยากกินเยอะก็ใส่เยอะค่ะ ใส่ไม่ได้ค่ะ ใส่พริกแดงค่ะ คือให้ดูเหมือนว่าไก่เริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะ ก็ใส่ไปได้เลย ต้มต่อนะคะ เห็ดหลินกับหอมหอมใหญ่ลงนะคะ เอาวุ้นเส้นใส่นะคะ วุ้นเส้นเกาหลีนะคะ โอ้ ชิม อืม อร่อยมาก มันฝรั่งจนเปื่อยเลยค่ะ จริงไม่ต้องเปื่อยขนาดนี้ก็ได้ แต่เราชอบแบบเละๆ เสร็จแล้ว จิมดักนะคะ จิม ตักก็ได้ จิมตัก ตักแปลว่าไก่นะคะ จิมตัก ภาษาเกาหลี